บริเวณหน้าร้านค้าขายของชำสี่แยกนาเกต ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคง ทหาร ตำรวจ และส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้าสนับสนุน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย หลังเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ได้มีบุคคลต้องสงสัยจำนวน สอง คน ใช้รถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน ขับขี่มาวางวัตถุต้องสงสัย บริเวณหน้าร้านค้าใต้เก้าอี้ม้าหินอ่อนค่ะ แล้วขี่รถวนออกไปเพื่อดูลาดเลา โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้ปิดกั้นพื้นที่ตรวจสอบสิ่งผิดปกติ ทำเส้นทางให้ปลอดภัย เพื่อให้ชุด EOD เข้าทำการตรวจสอบบริเวณสองข้างทางให้มีความปลอดภัย ขณะเดียวกันนะคะได้ใช้โดรนตรวจการตรวจพื้นที่รอบบริเวณวัตถุต้องสงสัย ก่อนที่จะเข้าตรวจสอบบริเวณวัตถุต้องสงสัยตามขั้นตอน และยิงการทำลายหลักฐานค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็พบว่ามีภาชนะบรรจุนะครับเป็นถังน้ำยาดับเพลิงสีแดง จุดระเบิดด้วยระบบ ดี ที เอ็ม เอฟ นะครับแผงวงจรสีดำแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์จำนวน ยี่สิบสาม ก้อน ดินระเบิดหลักสะเก็ดระเบิด เป็นเหล็กเส้นขนาด หก มิลลิเมตรนะครับรวมไปถึงพลาสติกสีเขียวสีดำที่ใช้ในการห่อหุ้ม จึงได้ยิงทำลายวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวครับ